โตไม่ลงมาเกิด
พบกับดาวตลก
อ้าว
ทดลองกล้อง
เป็นอะไรวะ
เราอ่านคอมเมนต์ไม่ได้นะเราต้อง
เจริญสุขเถอะ ไอ้มือ
จัดดอกไม้
มึงมาเข้าเฝ้ากูสักที กูรอมึงอยู่นาน กูขอถามหน่อย คำสั่งพระบิดาของกู สั่งให้ทหารขึ้นกี่โมง
ไม่มีอะไรสดนะ
แล้วมึงมาขึ้นเฝ้ากูกี่โมง
มีค่ะแบงค์สอนค่ะ แบงค์สอนนะคะ มีค่ะไลฟ์สด
ทำไมอ่ะ
มีใครเข้าไปแชร์ยัง ของแบงค์สอนค่ะวันนี้
3:15 แล้วไง
แล้วมึงจะมาที่หลังกูแล้วมึงจะมาก่อนกูได้ยังไง
เห็นไหมล่ะมึงเห็นไหมเล่า
อะไรอ่ะ
กูใส่นาฬิกามาไม่เห็นไง
ไหนนาฬิกาอ่ะ
เนี่ย
ไหนมึงดูดิเนี่ย
6:30
ไหนมึงดู
ที่ไหนนาฬิกา
พี่อ้อมาเหรอ พี่อ้อมานี่หว่า
ตกลงมาเข้าเฝ้ากี่โมง
วันนี้ไม่ค่ะแต่ พรุ่งนี้ไม่
มึงรอด
แต่ถ้าใส่ผ่านมาโดนตีเจ้าแน่
กูรู้สึกว่ามึงขาดใครไปอีกคนหนึ่ง ไอ้ครูแก่ๆมันหายหัวไปไหนวะ ทำไมยังไม่มาเข้าเฝ้าอีก
ใจเย็นก่อน
พบกับพระเอกที่ชอบตกเป็นข่าว
แกแล้วยังไม่รู้จักเรื่องเลย
น้องเอ็กซ์พิจาราครับรับบทเป็นราชบุตรนาถาภู
และแบบนี้จะเป็นครูได้ยังไง
หล่อ ลูกชายฉันเอง คือทุกคำทั้งนั้น เสือเนี่ยนะ ถูกอุ้มเสือหัว เก็บเอามาเลี้ยงเอาไว้ อุปโลกให้เป็นราชบุตร แล้วคนอะไรก็ไม่รู้
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ
ยิ่งโตยิ่งหล่อไม่ได้หล่อติดใครเลยติดฉันคนเดียวเลย
เฮ้ย กับคนนี้คุยกับใครแล้วแก
ออกดึกค่ะแต่ว่า
รู้จักเขาทั้งหมดเล่นใกล้บ้าน พี่ดาว
สวัสดี ไม่ได้เลย
เดี๋ยวเราจะพาไปเดินทัวร์
เราจะพาทัวร์
นะคะ
กระหม่อมราชครูท้าภูมิ
นะคะ
มาขึ้นเฝ้าแล้ว
74
น่าจะไม่ได้กด stream เกมหรอก
นะเจ้าค่ะ
ไม่มีใครส่งมา
อ้าวไอ้ครู มึงมาเข้าเฝ้ากูเช่นนี้
เราเริ่มจากน้องแป้งก่อนเลยนะคะน้องแป้ง
กูรอมึงอยู่
แล้วก็น้องตอง น้องตองหน้าใหญ่นะคะ พี่ดาวสุดผอม
เมื่อครู่นี้
เพราะว่าไลฟ์อยู่ในเพจ
ทหารทุกคน มาเข้าเฝ้ากู
กล้องมันไม่ไอ้นี่กล้องมันจับสั่น
สายไปบ้าง 2-3 นาที
อันนี้เรามาเล่นวัดอะไรนะจระเข้ผอมมาเจอพี่ดาวอ่ะ
มึงทำโทษมัน
นี่น้องโซดา
ตบมันบ้าง
น้องตอง
ไม่ว่าเตะมันบ้าง
ไลฟ์
แต่ถ้าให้กูทำกับมึงแบบนั้นมันก็ดูกัน
เอ๊ะพ่อน้องแชมป์นะคะ
ไอ้ครู
กับน้องโนเกีย
มึงมาเข้าเฝ้ากูสายผิดเวลา
ไปเอาฉาก
มึงทำอะไรมา
พยายามเป็นสำคัญ ที่กระหม่อมราชครูผาภูมิมาขึ้นเฝ้าราชา เนื่องด้วยกระหม่อม มัวไปหาสิ่งของสำคัญบางอย่าง ที่จะนำมามอบให้กับพระองค์นะพระเจ้าค่ะ ก็จะช้าไปบ้างต้องขอประทานอภัยด้วยจริงๆ
ไอ้ครู กูอยากจะรู้ว่ามึง เคยให้สัญญากับเสด็จพ่อของกูว่าอย่างไรบ้าง เมื่อยามใดที่กูอายุครบ15พระชนษา มึงจะให้อะไรกับกู
ยามใดที่พระองค์ท่านอายุครบ15 ชนษา
อันนี้
กระหม่อมราชครูผาภูมิ
เรามาลองกล้อง GoPro นะคะ
ต้องฝึกสอนฝีมือเพลงดาบเพลงทวนให้พระเจ้าค่ะ
แต่ซูมไม่เป็นอ่ะ
18พระชนษา
ตำรับตำราที่ในยุคสงคราม บัดนี้กระหม่อมก็นำมาให้ด้วย
วางกล้องไว้ก่อน
นี่พระเจ้าค่ะ ของดีเว้ย ของดีนะพระเจ้าค่ะฟาบาทเก็บรักษาไว้ดีนะพระเจ้าค่ะหายาก ทหารชั้นเลวไม่มีทางได้ถือหรอก อันนี้ชั้นเลวไอ้นู่นเลยยัง ปากดี
และถ้ายามใดที่กู อายุครบ20พรรษาแล้ว มึงให้อะไรกับกูครู
สิ่งที่กระหม่อมต้องถวาย นั่นก็คือหัวของกระหม่อม ราชครูผาภูมิพระเจ้าค่ะ
ร้อยถึงวันนั้นสักก่อนไอ้ครู
ก็
ยามใดที่กู
เดี๋ยว นะมาดูในเพจนะเดี๋ยวเราจะ
นำมึงเข้าสู่รักษา
พาดูเฉยๆเพราะว่า
และกูเนี่ย
เพจพระเอกสอนรามมาเพจ
จะตัดหัวมึง
แบงค์สอนนะคะ
ด้วยมือของกูเอง
ตอนนี้เขากำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ
ไอ้ทรพี เฮ้ย
ใครที่อยากเห็นอยากดูนะคะไปดูได้ที่เพจ
มึงพูดอะไรอ่ะบอกพ่อท่านทำดี
แบงค์สอนนะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะตอนนี้กำลังไลฟ์อยู่หน้าเวทีนะคะวันนี้เราแสดงอยู่ที่พิจิตรนะคะ
วันนี้กูไม่มีอารมณ์ ที่จะซ้อมเพลงดาบเพลงทวน
ไปดูได้นะคะอันนี้เราจะพา ลองกล้อง
กูจะขอตั้งคำถามง่ายๆกับมึงก็แล้วกัน
มันจะสะดุดบ้างเพราะว่าที่งานสัญญาณไม่ดี
กูอยากรู้ว่า ศิษย์กับครูเนี่ย
อันนี้พ่อน้องโนเกีย
ใครจะเก่งกว่ากันวะ
เอดาสานะ
ขอเดชะตั้งแต่กระหม่อมราชภูเกิดมา
ไปค่ะ
ไม่เคยเห็นศิษย์คนไหนเก่งเกินกว่าครู
นี่คุณแม่แต่นะคะกินไม่หยุดเลย
ครูย่อมเก่งกว่าศิษย์พระเจ้าค่ะ
พี่ดอกดินนะคะ
ศิษย์เก่งกว่า
น้องนัท
ครูเก่งกว่า ศิษย์เก่งกว่าครูเก่งกว่า
ก็ มันดี
โดนแล้ว กูก็เก่งกว่า
เจ๊ไอยิ้มสวยค่ะ
ตบหน้า เหมือนคนที่บ้า คน
ไอ้บุญ
น้ำเพชรสองนะคะ น้ำเพชรสอง ทอง อันนี้นะคะ คุณแม่แก้วนะคะ ประคองเรื่อง น้องแนนน่ะ
ยังมาปากดีอยู่ไล่ออก
คนแต่งตัวให้พระเอก
พูดไปไล่โอ๊ตลีโอ
ป่าชยานะ
พูด
ต้องซูมเข้าหน้าใกล้ๆเลย ป๊อก
ไม่สบาย
ไม่สบายเป็นไรไม่สบายคะ
โดนฝน
โดนฝน ต้องรีบให้ได้ สบายแบบ
ต้องงาน กินยานี่ก็ไม่มีน้ำกินต้องคืนเนี่ย
ใครเก่งกว่า
ชีวิตน่าสงสาร
กูต้องเก่งกว่า
นะปีพาด
มา ด่าหยาบ
หล่อทุกคน
ที่ใคร
ปีพาดวงนี้เขาวัยรุ่น รุ่น
มึงต้องตาย
แรก
สู่อบาย
เดี๋ยว
ลงบ่อ
นี่พระเอกข้างฉาก
พวกเราเป็นคน สร้างปัญหา
คนดูเยอะมาก
เมื่อส่ง ไอ้หมา ขึ้นหอ
ไอ้กู มึงจะเก่งกว่ากูไม่ได้
ก็
ศิษย์ต้องเก่งกว่า
เราก็จะพา ดูนะคะใครที่จะ ไลฟ์ ใครที่จะดูไลฟ์สดก็ไปดูนี่พระเอกมนเสก
พูดได้ เสียงดัง
เขาเป็นพระเอกหลานอาที่หล่อที่สุดในโรง
เสียงดัง
วันนี้เป็นตัวอะไรคะเนี่ย
พูดอะไร
นางโจ๊กนางโจ๊ก น้องปอยนะ เพิ่งเลิกเรียนมา
พรค่ะ
แต่ตัวอะไรนะ
ดวงพรค่ะ
อันนี้ดวงอะไรพี่ไอ้ดวงอะไร
ดวงตกค่ะ
ดวง
ดวงจิต จิตคุณ
โอ้ยจิตนะ จิตอะไรนะ
จิตวิญญาณ จิตวิญญาณ
นี่ไม่จิตหงุดหงิมอ่ะ อุ้ยพี่ซาร่าส่งดาวมาให้
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ซาร่านะคะ
อืม
เราลองกล้องโอเคแล้วเดี๋ยวไปดูลิเกหน้าเวทีกันนะคะ
บอกเขาไปดูที่ไหน
ไปดูลิเกที่ไลฟ์แบงค์สอนนะคะ ที่ไลฟ์แบงค์สอนนะคะวันนี้เราจะไลฟ์กันเท่านี้นะ ลองกล้องลองกล้อง มาทันไหมเดี๋ยวหน้า เกนะคะ หยุดก่อน